สวัสดีครับ พบกับช่องช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับผม วันนี้มีโน้ตบุ๊กส่งเข้ามาซ่อมนะครับ เป็น Lenovo นะครับ B สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ พาร์ทบอร์ดเป็น L A B ศูนย์เก้าสอง P นะครับ เรฟ สามจุดศูนย์ นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ กระแส standby นะครับ อ่า สูงผิดปกตินะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก นี่ถือว่าสูงนะครับ ผมจะลองกด on นะครับ กระแสเด้งขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่า นี่นะครับ จะลองวัดไฟดูก่อนนะครับ ไฟ สามโวลต์ ห้าโวลต์ ออกหรือไม่นะครับ โอเค อันนี้เป็นชุด สามโวลต์ ห้าโวลต์ นะครับ ห้าโวลต์ นะครับ สามโวลต์
ยาย
สามโวลต์ ไม่ออกนะครับ สามโวลต์ ไม่ออก น่าจะผิดปกติที่ชุด สามโวลต์ นี่นะครับ กด on อีกหนนึงนะครับ วัดไฟ สามโวลต์ ไม่ออกนะครับ
ยายรถรถไฟฟ้าไปไหนอ่ะ
อ่า ชุดไฟ สามโวลต์ น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองปิด ยกเลิกการจ่ายไฟนะครับ แล้วลองวัดบอร์ดดูนะครับ อ่า ตอนนี้เราจะมาวัดความต้านทานนะครับ ชุดนี้ดูนะครับ ชุดไฟ สามโวลต์ นะครับ พี ยู สี่ศูนย์หนึ่ง ดูนะครับ ว่าโอห์มต่ำหรือไม่นะครับ ทำไมไฟถึงไม่ออกนะครับ อย่างนี้ชุด ห้าโวลต์ นะ โอห์มไม่ต่ำ อ่า ชุด สามโวลต์ เห็นไหมครับ หนึ่ง โอห์มเลยครับ โอห์มต่ำมากนะครับ ก็คือชุดไฟ สามโวลต์ เนี่ยเสียแน่นอนนะครับ แต่ตัวเสียเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น PWM นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัว PWM ตัวเนี้ยมันจะมีเฟสอยู่ข้างในตัวนะครับ เฟสข้างในตัวเนี่ยอาจจะช็อตได้นะครับ ก็ลองยกออกนะครับ แล้วก็ลองวัดโอห์มดู ถ้าโอห์มยังต่ำอยู่ก็ตัวอื่นเสียนะครับ แต่ถ้ายกออกแล้วโอห์มสูงขึ้น ก็หามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัว พี ยู สี่ศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองยกมันขึ้นดูนะครับ แต่ว่าเราจะยกขึ้นเนี่ย เราต้องอย่าจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ถ้าจ่ายไฟเข้าไปแล้วเดี๋ยวนะครับ ปัญหามันจะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค เราจะลองยกขึ้นดูนะครับ อ่า ตอนนี้ผมยกขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า นี่ตัว PWM ที่ผมยกขึ้นมานะครับ โอเค มาลอดโอห์มกันดูนะครับ ยังต่ำอยู่ไหมนะครับ ปลด jumper แล้วนะครับ ก็ถ้าช็อตก็น่าจะแถวๆนี้นะครับ C ไม่กี่ตัวนะครับ ลองวัดดู อ่า ยังต่ำอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอเค อ่า ตอนนี้ผมยังไม่จะยังไม่ใส่กลับไปนะครับ PWM นะครับ แต่จะลองอัดไฟนะครับ เข้าที่คอยนี้นะครับ อ่า อัดไฟประมาณโวลต์หนึ่งนะครับ แล้วลองคำหาตัวร้อนดูนะครับ จะไปร้อนที่ตัวไหนนะครับผม อ่า อ่านี่ครับตั้ง supply นะครับผมจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับโอเค เดี๋ยวลองจ่ายไฟเข้าเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้า กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ โอเค หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยมีตัวร้อนแน่ครับ แต่จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะลองคลำดูนะครับอ่าพลิกไปอีกฝั่งนึงครับ อ่าฝั่งเรียบๆนี่จะคลำง่ายนะครับ ดูว่าตรงไหนมันอุ่น นะครับ ตรงไหนอุ่น แถวนี้อุ่นนะครับแถวนี้ อีกฝั่งหนึ่งเป็น ตำแหน่งที่เราอัดไฟเข้านะครับ โอเคผ่านไปก่อนนะครับ ตรงอื่น ดูตรงอื่นด้วย ก็มีแถวๆนี้อีกที่หนึ่งนะครับแถวๆนี้นะครับ อืมตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ อืม C ที่เรียงกันอยู่สามตัวนี้นะครับ เรียงกันอยู่ตรงนี้สามตัว มีตัวหนึ่งนะครับที่ช็อตนะครับ อืม C สามตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่าตัวไหน อ่าตอนนี้ผมยกนะครับตัวซ้ายสุดนะครับตัวซ้ายสุดขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคมาวัด โอห์มดูใหม่นะครับว่ามันต่ำอยู่ไหมนะครับ อ่าวัดแล้วโอเคไม่ร้องนะครับ อ่าโอห์มไม่ต่ำแล้วนะครับ ทีนี้เรามาวัดที่ตัว C ตัวนี้ดีกว่านะครับว่าโอห์มต่ำไหมนะครับ อ่า C โอห์มต่ำนะครับ วัด C ช็อตเลยนะครับโอเค นี่เดี๋ยวหา C ตัวใหม่ใส่กลับเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยววาง PWM กลับเข้าไปด้วยนะครับ แล้วลองเปิด test ดูนะครับ ว่าจะปิดงานได้ไหมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Lenovo นะครับ บี สี่ศูนย์แปดศูนย์ นะครับมาอาการเปิดไม่ติดนะครับไฟสามโวลต์ไม่ออกนะครับผม โอเค อ่า ตอนนี้วางอุปกรณ์กลับเข้าไปครบหมดแล้วนะครับผม อ่า มาลองจ่ายไฟเข้าดูนะครับ ปั๊บ อ่า จะวัดไฟนะครับ สามโวลต์ออกไหมนะครับ โอเค ไฟออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สามโวลต์ออกแล้ว ห้าโวลต์ออกแล้วนะครับ โอเค ผมจะลองกด on ดูนะครับ ว่ามีการกินกระแสไหมนะครับ ปั๊บ อ่า กระแสขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวลองต่อจอดูนะครับว่า ศูนย์จุดสี่ นี้ขึ้นภาพหรือไม่นะครับผม อ่า ตอนนี้ต่อจอเข้ามาแล้วนะครับ จะลองกด on แล้วนะครับ อ่า กด on แล้วนะครับ โอเค ขึ้นภาพแล้ว เห็นโลโก้ Lenovo ขึ้นมาแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวลองใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วลอง test Windows กันดูนะครับว่า ทุกอย่างปกติดีไหมนะครับ เสียงมาภาพโอเคไหมนะครับ โอเค อ่า ตอนนี้ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปแล้วนะครับ ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกด on ดูนะครับ โอเค เข้า Windows นะครับ เป็นตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ เป็นยี่ห้อ Lenovo นะครับ บี สี่สิบ นะครับ แต่ด้านหลังเครื่องจะเขียนว่า บี สี่สิบ แปดสิบ นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Core ไอ เจ็ด เลยนะครับ อืม Core ไอ เจ็ด นะครับ มาอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ชุดไฟ สามโวลต์นะครับ มี C ช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอง test เดี๋ยวลอง test เอ่อ run YouTube นะครับ แล้วก็ดูว่าเสียงดังไหม คีย์บอร์ดพิมพ์ได้ปกติไหม ก็ส่งงานแล้วนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าค่อนข้างรีบด้วยนะครับ บอกว่ามีงานสาม อ่า เสียงน่าจะมีปัญหานะครับ มีเสียง Windows พอนะครับ แล้วก็ดู Wi-Fi Wi-Fi นะครับ ว่าใช้งานเจอไหม โอเค ก็น่าจะปกตินะครับ ก็ปิดงานเท่านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ อ่า ถ้า ถ้าดีก็แชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า สำหรับช่องช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับผม จบคลิปแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ช่องช่างโอ๋ซ่อมคอมไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปไหนที่ เอ่อ เพื่อนสมาชิกดูแล้ว ช่วยปิดงานได้นะครับ ยังไงก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ กด Subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ช่องช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ อ่าฝากเพจไว้ด้วยนะครับ เพจซ่อมคอมซ่อมโน้ตบุ๊กสระแก้วนะครับ เพื่อนสมาชิกที่สนใจจะส่งงานมาซ่อมนะครับ ก็ทัก inbox มาในเพจนะครับ หรือ Facebook นะครับ Facebook ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊ก MacBook ซ่อมคอมสระแก้วนะครับ อ่า ผมจะแปะลิงก์ทั้งเพจ แล้วก็ ทั้ง Facebook นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ที่ท่านรับชมอยู่นะครับผม แล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บนะครับ เว็บ ลานาฟิกสแปร์พาร์ทนะครับ .com นะครับผม ลานาฟิกสแปร์พาร์ท .com นะครับ เป็นเอ่อ shop นะครับที่ผม ขายอะไหล่นะครับ เป็นอะไหล่พวก PWM ของงานซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อดูนะครับเผื่อมี สินค้าที่ท่าน กำลังหาอยู่นะครับ ก็อุดหนุนกันนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปเหมือนกันนะครับอ่า ลานาฟิก นะครับ spare part com นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ